ไม่ต้องไปถกเถียงกัน เรื่องการประพฤติปฏิบัติ ลำดับแรกก็ขอโอกาสแนะนำนิดนึงครับเพื่อเป็นการตอกย้ำซ้ำเดิม ในการเจริญสติในการเจริญสมาธิของเรานะครับ โดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนั่งกายตรงดำรงสติมั่น ตั้งจิตของเรานะครับปรับร่างกายของเราก่อนตั้งแต่หัวบ่าไหลลงมานะครับ หัวบ่าไหลลงมาถึงลำตัว แล้วก็แขนขาของเราครับ นั่งแบบไหนก็ได้ในอิริยาบถร่างกายนะครับทำให้เราได้นั่งเลือกท่านั่ง ปรับร่างกายของเราก่อนเสร็จแล้วก็เข้าไปปรับที่จิตที่ใจของเรา จิตใจของเรา ปรับ ให้มัน เกิดความสบายอกสบายใจปรับที่ใจของเรา โดย ทิ้งทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งตั้งแต่เรื่องคนสัตว์สิ่งของเรื่องอะไรเนี่ยที่จิตเราไปคุ้นคิด ไม่ว่าจะเป็นอดีต หรือว่าอนาคตให้มาอยู่ปัจจุบันธรรมปัจจุบันธรรมก็คือขณะที่เรานั่งทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม นะครับ เราจะเลือกเอาคำบริกรรม หรือว่า หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหรือว่าท่องสัมมาละหังอะไรก็ได้แล้วแต่ ที่เราถนัดที่เราเคยฝึกหัดขัดเกลากันมาแล้วครับ แบบไหนยังไงเนี่ยไม่ต้องไปถกเถียงกันว่าอย่างนั้นดีอย่างนั้นถูกอย่างนี้ไม่ถูกไม่มีผิดไม่มีถูกในการประพฤติปฏิบัติ นั่งสมาธินะครับ ก็เหมือนกับ เส้นทางเนี่ย ท่านบอกเส้นทางเป้าหมายเดียวกันคือต้องการความสงบ ระงับพวกนิวรณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจนี่แหละครับ ระงับ บางทีก็โอ้ยพุทโธถูกสัมมาละหังถูกยุบหนอพองหนอถูกดูอาการพองอาการยุบท่องอย่างนั้นอย่างที่ถูกมันเป็นแค่รูปแบบเป็นรูปแบบ ก็เหมือนกับเส้นทางเนี่ยเส้นทางถ้าจะพูดในเรื่องแนวทางการปฏิบัติ จริงๆแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับการเดินทางบางคนไปด้วยยานพาหนะไปจักรยาน หรือว่าเดินไปนั่งรถเก๋ง นั่งรถกระบะนั่งรถบัสนั่งรถโดยสาร หรือว่าจะนั่งเครื่องบิน มันก็เป็นแค่อุปกรณ์ในการประพฤติปฏิบัติเนี่ยถ้าเราไปยึดตรงนั้นมากมันก็เกิดการถกเถียงกัน แต่เป้าหมายให้เราดูเป้าหมายเป้าหมายในการไปสมมติว่าเราเดิน มันก็ถึงเหมือนกันแต่มันอาจจะช้ามันแตกต่างกันแค่ระยะเวลา หรือว่าคนจะปั่นจักรยานไป เป้าหมายกรุงเทพอย่างนี้ท่านจะมาจากออกเหนือใต้ตกเป้าหมายเดียวกัน คือพบกับความสงบเราไปดูที่สุดของการภาวนา ที่สุดของการเจริญสติที่สุดของการเจริญสมาธิ นั่นแหละครับ เมื่อเราทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันก็จะมีไม่มีการถกเถียงกันไม่มีการแบ่งแยกกัน แต่ละสำนักเนี่ย ความแตกต่างอย่ามองเป็นความแตกแยก ถ้าเราจะมองความแตกต่างกันเถียงกันไม่จบไม่สิ้นนะครับในเรื่องการภาวนา แต่ละสำนักก็ว่าอย่างนั้นแต่ละสำนักก็ว่าอย่างนี้ ก็เหมือนกับเรากินข้าวเหมือนกับเราใช้ยานพาหนะเนี่ยอย่าไปติดรูปแบบมากมาย ถึงที่เดียวกันช้าเร็วก็ถึงดูกันแค่ตรงนั้น ภาวนาแบบไหนยังไงก็ได้กรรมฐานกองไหนก็ได้ขอให้มันเกิดความสงบ ขอให้จิตใจสงบเยือกเย็นถูกต้องทั้งหมด เหมือนกับเรากินข้าวจะไปเถียงว่า เออ กินข้าว คนจีนใช้ตะเกียบคนภาคกลางใช้ช้อนคนอีสานใช้มือ ไปติดรูปแบบถกเถียงกันอันนั้นดีอันนี้ดีไม่จบไม่สิ้นเอาแค่ว่าเรากินแล้วให้ประโยชน์ในร่างกายแล้วก็อิ่มมันก็จบแค่นั้นนะคุยกันไม่มีอะไรมากมายอ่ะลำดับต่อไปก็จะไม่ใช้เสียงนะครับก็จะให้เราได้ อ่า เสพความวิเวกทางจิตตั้งใจของเราก็ให้เราตั้งอกตั้งใจก็ขอให้ทุกท่านได้พบความสุขความสงบอ่าเยือกเย็นในจิตในใจต่อไปก็จะงด การใช้เสียง นะครับให้เราอยู่กับความสงบอยู่กับตัวเองเสพความวิเวกนะครับ